สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านผู้ที่ติดตามมาอยู่ 799 ทำนายทายทักนะคะ คราวนี้เราก็มาทำนายดวงชะตาของ 12 ราศีนะคะ ในสถานการณ์ความรักเจาะความรักโดยตรงเลยนะคะ ในหมวดหัวข้อที่ 2 ความรักความสัมพันธ์อนาคตความรักนะคะ ในที่นี้เราจะมาดูชาวราศีเมษ สำหรับมาอยู่ 799 ชาวราศีเมษคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 เมษายนถึง 15 พฤษภาคม ราศีนี้จะเป็นธาตุไฟนะคะ ลัคนาราศีดูได้หมดนะคะ ไม่ว่าคนที่ มีวันที่เกิดไม่แน่นอนนะคะ แต่ถ้าคุณเกิดอยู่ในช่วงของเดือนเมษายน คุณยึดชาวเมษได้เลยนะคะ ไม่ต้องซีเรียสกับการดูนะ เป็นการทำนายโดยรวมๆนะคะ ใครที่มีความรักดีอยู่แล้วเข้ามาดูเป็นแนวทางก็อย่าไป ซีเรียสกับการทำนายนะคะ มันอาจจะเป็นเรื่องราวในอดีตนะคะหรือยังไม่เกิดขึ้นนะหรือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในปัจจุบันบางท่านก็กำลังเผชิญอยู่ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะสิ่งที่มันดีก็สบายใจ สิ่งที่เป็นปัญหาก็พร้อมที่จะตั้งรับกับมันนะคะ นะการดูดวงในลักษณะของดวงทั่วไปก็มีในลิงก์ข้างล่างนะคะ หรือว่าความขัดแย้งต่างๆ หรือว่าความกดดันนะคะ หรือว่าความรู้สึกของคนรักเนี่ยในหมวดหัวข้อที่ 3 ก็อยู่ในลิงก์ข้างล่างนี้นะคะ เข้าไปดูได้นะคะ บางท่านอ่านหาไม่เจอนะ ทีนี้มาดูซิว่าช่วงนี้นะ การดูของหมวดหัวข้อที่2นะคะสำหรับท่านสมาชิกใหม่ไม่ทราบก็คือ ความรักความสัมพันธ์อนาคตความรักในระยะเวลาอันใกล้นะอยู่ตั้งแต่ที่คุณเปิดดูในไปเรื่อยๆถึงประมาณสิงหากันยานะคะ ว่าสถานการณ์ความรักเราอ่ะจะเผชิญอย่างไรจะออกจะเป็นแบบไหนนะคะ เพราะนั้นก็ นะคะดูเป็นแนวไปนะช่วงนี้นะ ชาวเมษรู้สึกว่าสบายๆนะ ไม่ค่อยจะอะไรมากมายนะกับความรักช่วงนี้นะ เพลิดเพลินไปนะคะดูแลครอบครัวดูแล บางท่านอาจจะดูในลักษณะของ ใช้ชีวิตแบบให้มีความสุขมากที่สุด นะถึงแม้ว่าในบางท่านเนี่ยอาจจะมีภาระ ที่ต้องรับผิดชอบในลักษณะของ คนที่มีครอบครัวอาจจะดูแลบุตรหรือว่า คือฉันมีดีฉันอยู่เฉยๆก็จะมีคนมาชอบอะไรประมาณนี้นะ เหมือนกับว่าตัวเองมีความรู้สึกว่าเป็นต่อนะชาวเมษนะ สบายๆนะถ้าเขาจะรักเขาก็รักเขาไม่รักเขาก็ไม่ เขาไม่รักเขาก็ไปอะไรประมาณนี้ชาวเมษจะใช้ชีวิตแบบ สบายๆแต่ว่าในความรู้สึกลึกๆก็ถ้าคนอีกในสถานหนึ่งก็มีความ ไม่ไว้ใจคนรักเหมือนกันนะคะมีความระแวงกันอยู่ไม่น้อยแต่ตัวเองทำเหมือนสบายๆนะ ในความสัมพันธ์ก็เป็นกังวลอยู่ไม่น้อยเลยนะถึงแม้ว่าการแสดงออกของชาวเมษจะ เหมือนกับไม่สนใจคนรักเนี่ยแต่จริงๆแล้วก็อยากให้คนรักมาเอาใจอยู่มาชมฉันหน่อยก็ดีนะมาเอาใจฉันหน่อยก็ดีนะ เป็นอย่างนั้น ส่วนคนรักเองก็นะเขาก็ยัง มีเรื่องราวดีๆนะ มีอะไรดีๆที่ พูดง่ายๆก็คือยังมีความรักให้กับชาวเมษอยู่ไม่น้อยแต่เขาก็อดทนนะกับการที่ชาวเมษในบางท่านนะอาจจะใช้ชีวิตสบายๆเหมือนไม่ได้สนใจคนรักเท่าไหร่แต่จริงๆแล้ว ก็สนใจอยู่นะเพียงแต่การแสดงออกของชาวเมษไม่ค่อย โรแมนติกว่างั้นเถอะ บางทีก็ทำให้คนรักก็ คิดว่านะอาจจะมี เรื่องราวที่ปกปิดเนี่ยหรือมีเรื่องราวที่ ปิดบังอยู่นะในบางท่านเนี่ยนะคะไอ้ความสัมพันธ์ที่มันเป็นกังวลใจในลักษณะของอาจจะ ไม่พอใจความระแวงทำให้ต่างคือเงียบไปอย่างเงี้ยไม่มีการพูดคุย นะคะแต่ก็ยังประคับประคองกันไว้อยู่นะไม่ไปไหนจะเหน็ดเหนื่อยเหนื่อยกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นอยู่ก็ตามถึงจะกังวลก็ตาม แต่คนรักเขาก็ยังแบบ คืออดทนพอเขารักเขาก็อดทน บางครั้งเขาก็อยากจะถอยแต่เขาก็ตัดไม่ขาดบางครั้งเขาก็อยากจะเงียบไม่อยากคุยแต่เขาก็ยังไม่ปล่อยอ่ะ ก็เหมือนกับ ยังรักแต่ก็คือ รักอดทนนะอดทนเพื่อความรักว่างั้นเถอะ จริงๆชาวเมษในช่วงนี้ก็นะอย่างที่บอกนะสบายๆนะไม่ค่อยอะไรมากมายกับคนรักเท่าไหร่ เรามาดูในสถานการณ์ของคนที่มีครอบครัวหรือแต่งงานแล้วก็แล้วกันว่าเป็นอย่างไรบ้าง นะ ชาวเมษที่มีครอบครัวเนี่ยค่อนข้างจะระมัดระวังตัวนะ ในบางท่านอาจจะมีเรื่องราวปกปิดคนรักนะคะหรือมีเรื่องราวเป็นปัญหา ปิดบังคนรัก นะคะทำให้คนรักต้อง อดทนกับสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นจะไม่ค่อยพูดนะ ในบางท่านนะคนรักชาวเมษอาจจะเป็นคนที่ เป็นคนในลักษณะที่แบบว่า พูดทีเดียวนะหนักๆไปเลยประมาณนั้นนะเพราะเขาอดทนสูงเป็นคนที่พูดจาดีนะ มีเรื่องราวปัญหาอะไรเขาจะใช้คำพูดเจรจาอารมณ์อร่วย แบบ เป็นคำพูดที่ดีนะสำหรับคนรักชาวเมษนะแต่ในบางท่านนะพูดแล้วก็ ถ้าไม่ประสบความสำเร็จเขาก็จะเงียบนะเป็นลักษณะของเงียบไม่คุยด้วยนะกับปัญหาที่เกิดขึ้น แต่อย่างไรก็ตามนะความ รับผิดชอบในลักษณะของ นะ ครอบครัวนะหรือว่าต้องรับผิดชอบลูกหรือ การหึงหวงหรือการระแวงกันเนี่ยนะ มันก็มีอยู่นะสำหรับชาวเมษ นะคะเพราะว่าเหมือนกับการแสดงออกเหมือนไม่สนใจแต่จริงๆแล้ว ในใจก็ร้อนเป็นไฟเหมือนกันนะยิ่งชาวเมษเป็นธาตุไฟอยู่นะคะช่วงนี้ นะความสัมพันธ์ก็ มีความวิตกกังวลกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น มันเลยทำให้ชาวเมษหรือคนรักนี่ระมัดระวังตัวเองมากจะทำอะไรต้องรอบคอบ มองหน้ามองหลังเฮ้ย มีอะไรผิดปกติไหมจะต้องทำให้มันเนียน <laughs> นะคะเพราะว่าเขาเป็นคนที่ช่างสังเกต แต่ก็จะไม่พูดนะเป็นลักษณะแบบนั้นนะสำหรับคนที่มีครอบครัวนะในสถานการณ์ช่วงนี้นะไปถึงประมาณสิงหาหรือกันยานี่นะคะ แต่ว่าความรับผิดชอบของครอบครัว ทั้งสองฝ่ายเนี่ย นะคะ มันจะตกลงกันได้ดีอยู่นะคะเพราะว่า ก็ถือว่านะ ในกรณีที่คนมีปัญหาก็สามารถตกลงกันได้ดีเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ ถึงแม้จะเหน็ดเหนื่อยนะเขาก็มีความอดทนสูงแล้วก็ไม่ปล่อยนะก็คือยังอยู่ด้วยกันอยู่นะคะ นะอยู่ด้วยกันแบบ กังวลอยู่นะก็คือความสัมพันธ์ยังระแวงอ่ะยังเป็นกังวลอยู่บ้างนะ สำหรับชาวเมษนะเพราะว่าคนรักนี่อดทนสูงมากเพราะเขายังรักไงเขาก็เลยต้องอดทนนะกับสิ่งที่มันเป็นอยู่ทุกวันนี้บางทีก็เหมือนไม่สนใจกันเลยนะคะ แต่สำหรับคนรักเนี่ยนะเขาก็ยัง พยายามที่จะ พูดถึงเหตุถึงผลอดทน ยังมีน้ำอดน้ำทนน่ะมันตัดไม่ได้หรอกถึงแม้ว่าคุณจะเหมือนเพิกเฉยไม่สนใจอะไรเลยก็ตาม นะคะ ความดีความรักที่ยังมีให้อยู่มันก็ไม่ไปไหนนะคะ อดทนสูงอยู่นะคะ ความรับผิดชอบขอให้มีความรับผิดชอบครอบครัวเรื่องเงินเงินทองทองความสมบูรณ์ของครอบครัว เนี่ยก็ มีความสุขแล้วถึงแม้ว่าสถานการณ์มันจะเหน็ดเหนื่อยหรือต่อสู้กับเรื่องราวต่างๆที่หวาดระแวงกันที่มีเรื่องปิดบังกันเนี่ยก็ปล่อยมันไปประมาณนี้นะชาวเมษก็คือขอให้มีเงินดูแลครอบครัวก็ปล่อยไปอะไรประมาณนี้ถึงแม้ความสัมพันธ์จะ เป็นอะไรที่ระแวงซึ่งกันและกันอยู่ก็ตามนะคนรักอดทนสูงมากนะชาวเมษที่มีครอบครัวนะ หรือแต่งงานแล้วก็ตามนะคนรักถือว่า นะคะมีความรับผิดชอบสูงแล้วก็อดทน นะคะ ยังอยู่นะคะยังไม่ไปไหนต้องอดทน ถึงแม้บางครั้งก็จะเงียบๆกันไปบ้าง นะแต่ก็ยัง เป็นอะไรที่ยังดีอยู่นะคะ ทีนี้เรามาดูสถานการณ์ของคนที่คบกันหรือเป็นแฟนกันนะคะ เหมือนจะไม่พอใจกันนะคะแต่ก็มีโอกาสกลับมาคืนดีกันนะ เหมือนกับรักๆเลิกๆอ่ะชาวเมษน่ะเหมือนกับรักๆเลิกๆอ่ะ แต่คนรักพยายามที่จะเอาอกเอาใจคนรักนะพยายามที่เอาอกเอาใจชาวเมษอยู่นะ ก็อดทนนั่นแหละเขารักถึงอดทนนะมีหลายๆอย่างที่เก็บหอมรอมริบด้วยกันนะคะมีหลายๆอย่างที่สร้างมาด้วยกันบางท่านอาจจะมีบุตรนะ บางท่านอาจจะต้องรับผิดชอบบุตร นะคะมันเลยเป็นปัญหาให้กังวลใจ แต่ว่าในอนาคตข้างหน้าอย่างไรก็ตามก็ยังไม่หนีไปไหนนะคะถึงว่าจะมีเรื่องราวไม่พอใจกันอยู่บ้างนะคะ นะกับการระแวง นะคะระแวงอาจจะเป็นในลักษณะของระแวงในลักษณะของ ในลักษณะของ สิ่งที่จะต้องรับผิดชอบร่วมกันคือเก็บหอมรอมริบร่วมกันเนี่ยนะคะบางทีชาวเมษหรือคนรักก็ตามอาจจะใช้ไปในลักษณะของ ในลักษณะของเพลิดเพลินไปกับสิ่งที่ ไม่ได้มีการตกลงกันก็คือการใช้จ่ายหรือว่าการเก็บหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยนะ บางทีไม่ได้ให้ความสำคัญในการที่จะ หยิบจะใช้จะทำอะไรบางทีก็อิสระในการที่จะตัดสินใจประมาณนี้ทำให้ คนรักนี่อาจจะ ไม่พอใจตรงจุดนี้นะคะแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องไม่ซีเรียสมากมาย นะแล้วก็เรื่องประหยัดอดออมมากเกินไปส่วนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวก็มีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันหรือมีโอกาสที่จะมาปรับความเข้าใจกันอยู่นะคะในบางท่านนะคนที่คบกันเนี่ย มีโอกาสที่จะมีคนรักเก่าเข้ามานะ เข้ามาแทรกแซงในความรักแต่คนรักเขาก็อดทนสูงนะถ้าในกรณีที่มี คนรักเก่าหรือแฟนเก่าเข้ามาเนี่ยนะมันเหมือนกับรักๆเลิกๆนะแต่ก็ยังไม่ไปไหนนะคะ ยังมีโอกาสที่จะมีความสุขด้วยกันบางท่านถึงขั้นมีโอกาสที่จะได้แต่งงานกันนะคะในช่วงระยะนี้ นะคะหรือข้อตกลงหรือตกลงร่วมกันนะว่าจะแต่งงาน นะแต่ว่าก็ยังอยู่ในสภาวะที่ยังเป็นกังวลทั้งคู่แหละ ต้องเหนื่อยอีกสักระยะหนึ่งนั่นแหละนะคะถึงจะได้มีโอกาสจะได้แต่งงานนะคะมีการวางแผนชีวิตร่วมกันอยู่ นะยังไม่ไปไหนนะคะถึงแม้ว่าจะมี ความระแวงกันอยู่บ้างการไม่ใส่ใจกันบ้างนะแต่ก็เป็นแค่ช่วงนี้นะคะหรือทำอะไรไม่ปรึกษาว่างั้นเถอะพูดง่ายๆก็คือไม่ให้ความสำคัญเนี่ยทำให้มีความรู้สึกว่า งอนกันไม่สนใจกันแต่ก็มีโอกาสปรับความเข้าใจกันอยู่นะคะสำหรับ คนที่คบกันของชาวเมษถือว่ายังไม่มีเรื่องอะไรที่มากมายนักนะมันแค่เรื่องระแวงกันเรื่อง ไม่ให้ความสำคัญกับซึ่งกันและกันนะ มันทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยเป็นกังวลวิตกกังวล นะแต่ก็ยังไม่ไปไหนก็มีโอกาสที่จะดีกันอยู่นะคะ มีโอกาสที่จะดีขึ้นว่างั้นเถอะถึงขั้นที่จะต้องแต่งงานเลยแหละนะคนที่คบกันหรือตัดสินใจอยู่ร่วมกัน โดยเฉพาะคนที่มีบุตรนะแน่นอนนะระวังการมีบุตรนะสำหรับชาวเมษ นะคะ อาจจะเป็นช่วงบางท่านเนี่ยอาจจะมีบุตรทำให้รู้สึกหงุดหงิดอยากจะทำตัวให้สบายๆไม่ค่อยสนใจคนรักเท่าที่ควรในกรณีที่คนมีบุตรนะ หรือคนที่ต้องรับผิดชอบบุตรนี่ก็เหมือนกับว่า วิตกกังวลจะทำยังไงดีขอ ใช้ความคิดสักหน่อยอะไรประมาณนี้แต่ต่อไปก็มีโอกาสจะดีขึ้นนะคะมีโอกาสได้แต่งงานกันนุ่นนะคะแต่ก็เหนื่อยหน่อย นะคะต้องผ่านอุปสรรคนี้ไป ในช่วงนี้มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะสำหรับคนที่ คบกันหรือเป็นแฟนกันอยู่ ทีนี้เรามาดูคนที่เป็นโสดบ้าง คนที่เป็นโสดแน่นอนนะอยากเริ่มต้นใหม่กับใครสักคน แต่ว่าสองจิตสองใจอ่ะกลัวเงื่อนไขของตัวเองเนี่ยเขาจะรับได้ไหมกับคนที่เข้ามาพูดคุยด้วยนี่คนที่จะเริ่มคุยด้วย แต่ชาวเมษเนี่ยยังเป็นคนที่แบบ เจ้าสำราญอยู่นะสบายๆยังอยากจะกินเล่นเที่ยวสบายๆอยู่ นะกับคนที่เข้ามาเนี่ย เขาเป็นคนที่พูดจาดีมีเสน่ห์นะ แต่ว่าเขามีอดีตที่ยังฝังใจอยู่นะคนที่เข้ามาเนี่ย นะคะทำให้ชาวเมษจริงๆแล้วชาวเมษก็ยังไม่ได้ปักใจหรอกนะยังไม่ได้ถึงขั้นจะชอบแต่อยากเริ่มต้นใหม่กับเขาอะนะคะถ้าเขายอมรับเงื่อนไขต่างๆนะหรือเป็นคนที่แบบสองจิตสองใจสองอารมณ์เหมือนกันนะชาวเมษในบางช่วงอะก็คือไม่รู้จะเอาไงดีกับคนที่เข้ามาเนี่ย ฐานะดีนะคะบอกได้เลยฐานะดี นะฐานะดีแล้วก็มีโอกาสพัฒนา นะคะ มันเหมือนกับโชคชะตาฟ้าลิขิตให้เจอกันโดยไม่ได้ตั้งใจ มันเป็นความบังเอิญหรือเป็น พรหมลิขิตให้คุณได้เจอคนคนนี้นะคะสำหรับชาวเมษที่เป็นโสดเนี่ย นะมีโอกาสที่จะเริ่มต้นกับเขาแต่คุณยังหวงความเป็นโสดของคุณอยู่ นะคุณยังหวงความเป็นโสดของคุณอยู่นะคะ คุณเองก็มีความเพียบพร้อมทุกอย่าง นะเขาก็ถูกตาคุณแต่ว่าเขายังมีอะไรหลายๆอย่างที่จะต้องแบบเขาเรียกว่าต้องเคลียร์ต้องตัด นะ โดยเฉพาะ ชาวเมษในบางท่านเนี่ย ต้องระมัดระวัง นะคะจริงๆแล้วชาวเมษก็ระมัดระวังตัวอยู่แล้วล่ะกับการที่อาจจะเป็นมือที่สามไม่รู้ตัวเนี่ย นะคะต้องระมัดระวังให้ดีๆมันก็เลยเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ดีเท่าไหร่ยังกังวลใจอยู่ แล้วชาวเมษเองก็ยังอยากมีอิสระอยู่ชาวเมษที่โสดน่ะนะเหมือนกับยังอยากมีอิสระอยู่คนที่เข้ามาพูดดีมากเลยมีเสน่ห์ นะมีเสน่ห์ทำให้อยากเริ่มต้นด้วย ทำให้แบบว่า อยากค้นหา แต่ว่าเขาก็ยัง ขอเคลียร์หลายๆอย่างก่อน นะคะมีโอกาสพัฒนานะคะมีโอกาสพัฒนาสำหรับคนโสดเนี่ยชาวเมษเนี่ยมีโอกาสพัฒนาอยู่นะคะ ก็อยากเริ่มต้นนะก็อยากเริ่มต้นที่ดีกับใครสักคนแต่ขอคิดนานๆหน่อยว่างั้นเถอะชาวเมษเนี่ย นะคะมีโอกาสดีนะคะมีโอกาสเจอคนที่มีฐานะหรือมีความรักที่จะพัฒนากันไปอยู่นะคะสำหรับชาวเมษในเรื่องของ คนโสดนะคะ หรือแม้ว่าในช่วงการที่คุยกันอาจจะ เงียบไปบ้างนะเงียบไปบ้าง แต่เขาก็ยังไม่ไปไหนนะเพียงแต่ว่า เขายังมีอดีตที่ยังตัดไม่ขาดแต่เขาก็อยากคุยกับคุณอยู่มันเป็นอย่างนั้นนะคะ สำหรับ ความรักความสัมพันธ์ อนาคตความรักของชาวเมษในช่วงนี้ไปจนถึงสิงหาคมเนี่ยถือว่าดีอยู่นะคะอนาคตความรักก็ยังดีทุกสถานะเลย นะคะถึงแม้ว่าจะระหองระแหงกันบ้างหรือว่าให้อิสระหรือว่าทำตัวสบายๆเกินไปสำหรับชาวเมษ ไม่ค่อยสนใจคนรักเท่าไหร่ บางทีก็มีความลับกับคนรักเนี่ย นะคะแต่ก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ยังมีความรักที่ดีต่อกันอยู่นะคะ สำหรับความรักของชาวเมษในช่วงนี้นะคะ โอเคนะคะท่านไหนไม่ชอบผ่านไปนะคะ เหมือนเดิมนะคะสำหรับคนที่ชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันต่อ จะได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาเช็คดวงอีกในคราวต่อไปนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ